สวัสดีครับทุกคนเพื่อนสมาชิกที่สาขาเชียงราย วันนี้ผมขอแสดงความยินดีถึงพวกคุณและขอบใจของผมถึงความใจดีของพวกคุณ ผมรู้สึกว่าผมได้รับพรมากมายจากพวกคุณและได้เรียนรู้ที่จะพูดภาษาไทยเก่งขึ้น ผมอยากจะแสดงความขอบคุณถึงทุกคนที่ได้ช่วยผมที่โน่น ผมรู้สึกว่าผมได้รับพรมากมายในช่วงเวลาที่ผมรับใช้กับพวกคุณ สาขาของคุณเป็นสาขาที่ผมรักมากและคิดถึงทุกคนที่โน่นมากๆ ผมขอบใจสำหรับเวลาที่ได้รับใช้และสิ่งที่ผมเรียนจากพวกคุณ พวกคุณเป็นตัวอย่างที่ดีให้ผมนะครับ ผมรู้สึกว่าเอ่อผมเป็นคนที่ดีขึ้นเพราะได้รับใช้กับพวกคุณ และผมรู้สึกว่าพวกคุณได้ช่วยผมที่จะรู้จักกับวัฒนธรรมคนไทยมากขึ้น และที่จะมีความสุขมากขึ้น ผมรู้สึกทุกคนที่นั่นเป็นคนที่ดีและรู้สึกว่าอยากจะเจอกันอีกครั้งนะครับ โอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับ